สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหา Twitter นะครับที่ไม่แสดงเนื้อหาล่อแหลมนะครับ ส่วนมากจะเป็นที่ iPhone แล้วก็ระบบ Android ก็มีบางรุ่นนะครับ หรือบางยี่ห้ออาจจะไม่มีเนื้อหาล่อแหลมนะครับ คราวนี้ผมจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหานี้ครับที่ไม่แสดงเนื้อหาล่อแหลมเนาะก่อนอื่นถ้าเป็น iPhone นะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่ Safari นะครับ เบราว์เซอร์ Safari หรือถ้าเป็นระบบ Android นะครับ ไปที่ Google Chrome นะครับ อ่า แล้วก็เข้าพิมพ์ในแชท อ่า ในกล่องข้อความนะครับ ว่า Twitter นะครับ แล้วก็ไปที่ twitter dot com นะครับ ล็อกอินเข้ามาแบบนี้ ก็จะเจอหน้า Twitter แบบนี้นะครับ พอคุณผู้ชมเข้ามาที่หน้า Twitter แบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้คุณผู้ชมนะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่มุมบนนะครับ อ่า มุมบนนะครับ ซ้ายมือเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ คลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ เลื่อนลงมาเลยครับ มาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วคราวนี้ให้คุณผู้ชมมาที่ความ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย อ่า พอคุณผู้ชมเข้ามาหน้านี้นะครับ เขาจะมีหมวดหมู่เยอะเลยครับ กลุ่มเป้าหมายและการแท็ก Twitter ของคุณ เนื้อหาที่คุณเห็น ซ่อนและบล็อก ข้อความส่วนตัว พื้นที่สนทนา แล้วก็ความสามารถในการค้นหาผู้ติดตาม คราวนี้ผมได้ให้คุณผู้ชมมาเลือกเนื้อหาที่คุณเห็น คลิกเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ คุณผู้ชมจะเจอแล้วครับ แสดงสื่อที่อาจมีเนื้อหาล่อแหลม เห็นไหมครับ ตรงนี้เลยครับ ให้คุณผู้ชมติ๊กเลยครับ เนื้อหาที่มีความล่อแหลม หรือเนื้อหาที่ล่อแหลมนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาบน Twitter ทันที คราวนี้คุณผู้ชมก็สามารถเปิดกว้างในการมองเห็นได้แล้วนะครับ เพียงแค่นี้เองครับผม หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ไปเล่น Twitter ด้วย Account นี้ใหม่อีกรอบในแอป Twitter เพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็สามารถเปิดไม่แสดงเนื้อหาล่อแหลมได้แล้วนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ที่ว่า Twitter ไม่แสดงเนื้อหาล่อแหลมนะครับ ส่วนมากจะเป็นบน iPhone นะครับ หรือระบบ Android ก็มีบางส่วนก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีทางเลือกนะครับ ที่ผมทำได้แล้วก็มาแบ่งปันความรู้ให้คุณผู้ชมได้นำไปประยุกต์ใช้กันต่อนะครับ น่าจะเกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมพอสมควร โอเคครับผมคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวันหน้านะครับ ผมจะมาสอนอะไรก็รอคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ